ที่ดีไซน์และการใช้งาน ตอบโจทย์ความต้องการของเจ้าของบ้านได้อย่างลงตัว รวมถึงบานพับบริเวณตู้ต่างๆ ที่เราต้องใช้งานเป็นประจำ การเลือกใช้อุปกรณ์ fitting ที่ดี ก็จะช่วยให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ไม่ต้องมีปัญหาต่างๆ ตามมาคอยกวนใจครับ
ยังไงขอบคุณเพื่อนเราด้วยนะครับ เพื่อนโฮมของเราเนี่ยนะฮะมิสเตอร์
ค่ะ
ครับ
โฮมครับเป็นคนที่โอ้โหเรียกว่านำพานวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับ อะไรที่เป็นแบบว่าใครค้นพบอะไรเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเขา
ใช่
ค่ะ
รู้ก่อนใครเลยนะฮะ
แล้วเขาเป็นคนที่น่ารักมากเพราะรู้แล้วมาบอกไงคะ
อืม ครับ
ครับ
ไม่ได้รู้แล้วเงียบไว้เฉยๆ
อ่า อ่า นะครับ
นะคะ แล้วยังมีอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
ครับ อืม
ไปเลยค่ะช่วง Get Idea ค่ะ
ครับ
คำถามของเราช่วง Get Idea วันนี้นะครับมาจากคุณอ้อมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถามเกี่ยวกับเรื่องราวนะฮะของ
อ่า เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
ตอนนี้เนี่ยโลกเราร้อนขึ้นทุกวันใช่ไหมฮะเขาเลย
อ่า
โอ้
หันมาสนใจนะครับ แล้วก็ได้ยินคำที่เป็นสิ่งหลักๆของการช่วยลดโลกร้อนเลย
ค่ะ
อืมครับ
นั่นก็คือนี่ครับ reduce reuse แล้วก็ recycle แต่ละคำเนี่ยนะครับไอ้
มีความหมาย
มันแตกต่างกันยังไงแบบนี้นะฮะพี่ตุ้มครับ
อ่า
reduce นะครับก็คือ
reduce ฮะ
reduce
การลดการใช้วัสดุนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัสดุที่เรามาช่วยนะครับ เช่นการใช้ไม้สังเคราะห์ลดปริมาณของการใช้ลง และผสมกับวัสดุสังเคราะห์บางตัว
ค่ะ
ครับ
ส่วนการ reuse ก็คือว่าการนำกลับมาใช้ใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ที่ popular เราได้ยินเป็นประจำนะคะคือพวกเฟอร์นิเจอร์ reuse นะคะ
ครับ ใช่ใช่
วินเทจต่างๆเนาะ
วินเทจต่างๆใช่นำกลับมานะคะเอาไปซ่อมแซมนะคะ
อืม
ครับทาสีใหม่
แล้วก็ทำสีทมเซิร์นโอ้โหดูสวยนะ
ตัวสุดท้าย
สุดท้าย recycle นะครับ อันนี้นี่
ค่ะ
recycle
อันนี้เราได้ยินมาสักสิบยี่สิบปีแล้วนะฮะ ก็คือการ
อืม
ใช่
ที่นำเอาวัสดุที่มันสามารถที่ recycle ได้นะฮะ อย่างอย่างที่เราใช้อยู่ทุกวันนั่นนะกระดาษทิชชู่นะฮะ
อ่า ครับ
อืม
กระดาษลังต่างๆ นี้ก็น่าจะเกิดมาจากกระบวนการ
ค่ะ
recycle นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกวิธีหนึ่งนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมีสกู๊ปพิเศษนะครับในงานสถาปนิก
ค่ะ
ห้าสิบห้า นะครับมาฝากคุณผู้ชมกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของคอนเซปต์นะครับของงานนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ นวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องน้ำครับ
ครับผมไปดูครับ
อืม
ครับ
Water Brick เนี่ยนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญของประเทศนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา สนใจที่จะนำเรื่องนี้มาสื่อสารในงานอาสาปีที่จะถึงนี้ครับในเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องมองในภาพรวมมหภาคเริ่มตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศจากนโยบายอันนี้ก็จะมาถึงการวางผังเมืองในส่วนของสถาปัตยกรรมนี่นะฮะเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะออกแบบให้สอดรับกับสภาพในทุกสภาพยกตัวอย่างเช่นบางชุมชนที่จะต้องอยู่กับน้ำหรือมีจุดซุ่มสุ่มเสี่ยงกับน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกแบบสถาปัตยกรรมให้ตอบสนองต่อความต้องการนั้นได้ครับไฮไลท์ของงานนี้ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันเริ่มตั้งแต่ การอยู่กับน้ำในอดีต มีการนำเอาโครงการต่างๆ ซึ่งเกิดกับต่างประเทศ ในกรณีที่ต่างประเทศน้ำท่วมเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ส่วนที่เป็นวิสัยทัศน์ของสถาปนิก หก บริษัทนะครับที่จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการอยู่กับน้ำใน เจ็ด จังหวัดนะฮะเราก็จะมีแบบบ้านสามารถมารับได้นะครับ ปีนี้ก็จะเป็นแบบบ้านที่เราเรียกว่าบ้านไม่หนีน้ำนะฮะก็จะทำการออกแบบแล้วก็มีโมเดลให้ดูนะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้เลือกว่าแบบไหนที่ท่านชอบ ก็สามารถรับได้ที่งานสถาปนิก ห้าห้า นะครับที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี
เห็นงานแล้วน่าไปมากนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
ใช่ครับ
อืม
วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
ครับผม
ครับ
อย่าลืมนะคะ ไปได้เลยที่
ที่ไหนครับเกรซ
เอ่ออาคาร Challenger นะคะ
อ๋อ Challenger ไม่ไกล
ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ The Pleno สุขสวัสดิ์สามสิบจาก เอ พี ครับ
ค่ะ และเสื้อสวยๆนะคะและชุดหล่อๆนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
จาก Energy Miss หกสิบ และ Jazz Power ค่ะ
Just Power
สัปดาห์หน้าครับเป็นวันที่ใกล้กับวันสงกรานต์นะครับหรือว่าอีกหนึ่งวันในนั้นก็คือวันผู้สูงอายุนะครับหรือวันครอบครัวของคนไทยนั่นเองนะฮะเพราะ
อืม ค่ะ
ครับอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะมาออกแบบนะครับห้องพยาบาลให้สำหรับผู้สูงอายุนะครับเขาได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ
อืม
โอ้โหได้บุญด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสามคนลากันไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลาครับ